สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูนพพรในจิตนะคะ หรือว่าครูแป้งค่ะ สอนในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน หก ค่ะ ระดับชั้นม .หก วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของจงกัวเหวินฮวาฉางชื่อหรือว่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนค่ะ
中国文化即中华民族的文化，亦称华夏文化，其以汉民族文化的核心，流传年代久远，地域甚广。วัฒนธรรมจีนนะคะ ก็คือวัฒนธรรมของชนชาติจีน หรือว่าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหวาเซี่ยเหวินฮวาหรือว่าวัฒนธรรมหวาเซี่ยนั่นเองค่ะ โดยยึดวัฒนธรรมของชนชาติฮั่นเป็นแกนกลางนะคะ และได้รับการสืบทอดมาเป็นเวลาอันยาวนาน แล้วก็แพร่หลายอย่างกว้างขวางค่ะ我们来看民族ชนชาติ一、中华民族。中国有五十六个民族，统称为中华民族，简称华族。历来海内外的中国人都称自己是炎黄子孙。ประเทศจีนนะคะมี ห้าสิบหก ชนเผ่า โดยเรียกรวมว่าชนชาติจีน และมีชื่อย่อภาษาจีนว่าหวาจูหรือว่าชนชาติหวานั่นเองค่ะ โดยชาวจีนทั้งชาวจีนแผ่นดินใหญ่และชาวจีนพ้นทะเลนะคะ ต่างก็เรียกตนเองว่าเยี่ยนหวางจื่อซุน หรือว่าลูกหลานของเยี่ยนหวางนั่นเองค่ะ二、汉族是中国最大的民族，其人口约占总人口的百分之九十二，其他五十五个民族被称为少数民族。สำหรับชนเผ่าฮั่นนะคะ หรือว่าฮั่นจูเป็นชนเผ่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนนะคะ โดยมีจำนวนประชากรนะคะ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง ของประชากรทั้งหมด และชนเผ่าอื่นๆ อีก ห้าสิบห้า ชนเผ่า จะถูกเรียกว่าเป็นชนกลุ่มน้อย หรือว่า少数民族นั่นเองค่ะ接下来民俗หรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ一、传统节日有春节、清明节、端午节、中秋节，被称为中国四大传统节日。เทศกาลตามประเพณีนะคะ หรือว่า传统节日จะได้แก่ เทศกาลชุนเจีย ตรุษจีน ชิงหมิงเจีย เทศกาลเชงเม้ง ต้วนอู่เจีย เทศกาลวันไหว้บ๊ะจ่าง和中秋节และเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ โดยสี่เทศกาลนี้นะคะ จะถูกเรียกว่าเป็นสี่มหาเทศกาลเก่าแก่ของประเทศจีน 春节，农历的正月是中国最重大的传统节日，吃腊八粥，吃饺子，活动放鞭炮。สำหรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ถ้านับตามปฏิทินจันทรคติของจีน จะจัดอยู่ในวันที่ หนึ่ง เดือนอ้าย หรือว่าเจิงเย่ค่ะ เทศกาลนี้นะคะ ถือเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของประเทศจีน และในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ชาวจีนนิยมกินโจ๊กลาบปลา และก็กินเกี๊ยวค่ะ และกิจกรรมสำหรับวันตรุษจีนนะคะ ฟังเปียนเผ้าก็คือการจุดประทัดนั่นเองค่ะ下一个节日是元宵节，农历正月十五，也叫灯节，是元宵活动，赏灯、吃元宵或汤圆。ต่อมานะคะคือเทศกาลเหวียนเซียว จะจัดในวันที่ สิบห้า เดือนหนึ่งตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะ โดยเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเทศกาลโคมไฟหรือว่าเติ้งเจี๋ยนั่นเองค่ะ คนจีนนิยมกินขนมเหวียนเซียวนะคะ และกิจกรรมที่ทำในเทศกาลนี้ก็คือฉางเติงคือการชมโคมไฟ และกินเหวียนเซียว หรือว่าทางเหวียนค่ะ โดยการเรียกเหวียนเซียวนะคะ จะเป็นการเรียกของคนทางภาคเหนือของประเทศจีน ส่วนคนทางภาคใต้ของประเทศจีนจะเรียกว่าทางเหวียนนั่นเองค่ะ下一个节日是清明节，农历三月初八是寒食活动，扫墓祭祖、踏青。เทศกาลต่อมานะคะ ก็คือเทศกาลเชงเม้งนั่นเองค่ะ โดยจะจัดในวันที่ แปด เดือนสาม ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะคะ และคนจีนจะนิยมกินหันสือหรือว่าอาหารเย็นค่ะ โดยหันสือนะคะจะประกอบไปด้วยข้าวเย็น โจ๊กเย็น อาหารพะโล้ เป็นต้นค่ะ และกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไปกราบเซ่นไหว้ทำความสะอาดหลุมฝังศพของบรรพบุรุษ หรือการท่าชิง การเหยียบสีเขียวนั่นหมายความว่าไปเที่ยวเล่นตามชานเมืองนั่นเองค่ะ下一个节日是端午节，端午节农历五月初五，也叫五月节。吃粽子活动，吃粽子，赛龙舟。
เทศกาลต่อมานะคะ คือเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างนั่นเองค่ะ โดยจะจัดในวันที่ ห้า เดือน ห้า ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะคะ และสามารถเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเทศกาลอู่เย่หรือว่าอู่เย่เจียนั่นเองค่ะ โดยในเทศกาลนี้นะคะ คนจีนนิยมกินขนมบ๊ะจ่างหรือว่าจ้งจื่อนั่นเองค่ะ และกิจกรรมที่ทำกันในเทศกาลนี้นะคะ ก็คือชื่อจ้งจื่อ การกินขนมบ๊ะจ่าง แล้วก็ไส้หลงโจวก็คือการแข่งขันเรือมังกรนั่นเองค่ะ下一个节日是七夕节，农历七月初七，被称为中国的情人节或也叫女儿节。吃巧食活动，悬针乞巧。เทศกาลต่อมาค่ะ คือเทศกาลชีซีนะคะ จะจัดในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ตามปฏิทินจันทรคติของจีน โดยเทศกาลนี้นะคะ ถูกเรียกว่าเป็นวันแห่งความรักหรือว่าชิงเหรินเจียนั่นเองค่ะ และยังมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือหนีเอ๋อเจีย หรือว่าเทศกาลของหญิงสาวค่ะ ในเทศกาลนี้นะคะ คนจีนจะนิยมกินชื่อเฉียวชือนะคะ เป็นอาหารเฉียวชือจะมีเกี๊ยวเส้นหมี่ลูกแป้งข้าวเหนียวทอด เกี๊ยวยัดไส้เป็นต้นค่ะ และกิจกรรมที่ทำกันนะคะ ก็คือ ประกอบพิธีขอพรจากนางฟ้าทอผ้าให้ตนมีฝีมือเย็บปักถักร้อยที่ดีค่ะ下一个节目是中元节，农历七月十五，又称鬼节，吃包子、馒头、水饺、时令水果。活动祭祖。เทศกาลต่อมานะคะ คือเทศกาลจงหยวนเจียหรือว่าวันศาสตร์จีนนั่นเองค่ะ โดยจะจัดในวันที่ สิบห้า เดือนที่ เจ็ด ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะคะ และสามารถเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่ากุยเจียค่ะ ในเทศกาลนี้นะคะ คนจีนจะนิยมรับประทานเปาจืดซาลาเปา หมั่นโถ เกี๊ยวน้ำ แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ กิจกรรมที่คนจีนจะทำในเทศกาลนี้นะคะ ก็คือจี้จู่ก็คือการกราบเส้นไหว้บรรพบุรุษนั่นเองค่ะ下一个节日是中秋节，农历八月十五，也叫团圆节，吃月饼活动赏月，吃月饼。เทศกาลต่อมาค่ะ คือเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ค่ะ จะจัดอยู่ในวันที่ สิบห้า เดือน แปด ตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะ และมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าถวนหยวนเจียนั่นเองค่ะ โดยคำว่าถวนหยวนเจียนะคะ คือเทศกาลที่สมาชิกทุกคนได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ ในเทศกาลนี้นะคะ คนจีนจะนิยมรับประทานขนมไหว้พระจันทร์หรือว่าเย่ปิ่งค่ะ กิจกรรมที่คนจีนนิยมทำนะคะ ก็คือฉางเย่การชมพระจันทร์ ชื่อเย่ปิ่งและการรับประทานขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองค่ะ下一个节日是重阳节，农历九月初九，也叫登高节或敬老节，吃重阳糕活动，登高赏菊。เทศกาลต่อมาค่ะ คือเทศกาลฉงหยางค่ะ จะจัดในวันที่ เก้า เดือน เก้า ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะคะ โดยมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าเทศกาลเติงเกาเจี๋ยหรือว่าเทศกาลปีนที่สูงค่ะ และอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือจิ้งเหล่าเจี๋ยคือเทศกาลไหว้ผู้สูงอายุค่ะ ในเทศกาลนี้นะคะ คนจีนจะนิยมรับประทานขนมฉงหยางนะคะ หรือว่าขนมชั้นนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่มักจะทำกันนะคะ ก็คือเติงเกาก็คือการปีนเขา แล้วก็ฉางจี๋คือการชมดอกเก๊กฮวยนั่นเองค่ะ最后一个节日是除夕，农历一年最后一天的晚上吃年夜饭活动，北方人包饺子，南方人做年糕。และเทศกาลสุดท้ายค่ะ คือเทศกาลฉูซีหรือว่าวันส่งท้ายปีเก่านั่นเองค่ะ โดยเทศกาลฉูซีนะคะ จะเป็นค่ำคืนของวันสุดท้ายในรอบเวลาหนึ่งปี ตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะ และในวันนี้นะคะ คนจีนจะนิยมรับประทานเหนียนเย่ฟ่านค่ะ เหนียนเย่ฟ่านก็คือการที่สมาชิกในครอบครัวทุกคนนะคะ มาร่วมรับประทานข้าวด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ และกิจกรรมที่ทำนะคะ ทางภาคเหนือของประเทศจีนนะคะ จะนิยมห่อเกี๊ยว ส่วนทางภาคใต้นะคะ จะนิยมทำขนมแป้งข้าวเจ้าหรือว่าเหนียนเกานั่นเองค่ะ下一个题目是四灵หรือว่าสี่สัตว์มงคล中国古代认为麒麟、凤凰、龟和龙是有灵性的动物，是祥瑞的标志。其中除了龟以外，其他三种都是传说中的动物。世界各地的中国人普遍认为自己是龙的传人。
และสำหรับสี่สัตว์มงคลของจีนนะคะ คนจีนโบราณเชื่อกันว่า ชีหลิน กิเลน เฟิ่งหวาง หงส์ กุ้ย เต่า หลง มังกร เป็นสัตว์เทพเจ้านะคะ โดยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ในสัตว์ทั้งหมดนี้นะคะ ยกเว้นเต่า สัตว์อีกสามชนิดได้แก่กิเลน หงส์ และมังกรนะคะ ล้วนเป็นสัตว์ในเทพนิยาย ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากจินตนาการของมนุษย์ค่ะ โดยมังกรนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและศักดิ์ศรี ชาวจีนทั่วโลกถือกันว่าตัวเองนะคะ เป็นลูกหลานผู้สืบทอดของมังกร หรือว่าหลงเต๋อฉวนเหรินนั่นเองค่ะ下一个题目是十二属相หรือว่าสิบสองนักษัตร十二属相或生肖有鼠、牛、虎、兔、龙、蛇、马、羊、猴、鸡、狗、猪สำหรับสิบสองนักษัตรนะคะ บางครั้งเราจะเรียกว่าเชิงเซี่ยวก็ได้ค่ะ หรือว่าเชื้อฉูเซี่ยงก็ได้ค่ะ โดยสิบสองนักษัตรนะคะ จะได้แก่ ชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุล下一个题目习俗茶酒菜หรือว่าประเพณีอาหารการกิน ชาจีน สุราจีน และอาหารจีน中国茶，茶是中国人生活的必需品。饮茶在中国已有两千多年的历史。按制作方法，茶分为绿茶、红茶、乌龙茶、花茶、沱茶和砖茶。สำหรับชาจีนนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของชาวจีนค่ะ โดยการดื่มชาในประเทศจีนนะคะ มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปีค่ะ ใบชาของจีนเมื่อแบ่งตามวิธีการทำแล้วนะคะ จะสามารถแบ่งได้เป็น绿茶ชาเขียว หงชาชาแดง อูหลงชาชาอูหลง ฮวาชาชาดอกไม้ ถัวชาชาถัวชา และจวนชาชาจวนชาค่ะ著名的绿茶有西湖龙井茶ชาเขียวที่ขึ้นชื่อของจีนนะคะ จะได้แก่ชาซีหูหลงจิ่งอยู่เมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงค่ะ著名的红茶有祁红茶ชาแดงที่ขึ้นชื่อของจีนนะคะ จะมีชาฉีหงอยู่ในมณฑลอันฮุยค่ะ著名的乌龙茶有อูอีเหยียนชา ชาอูหลงที่มีชื่อเสียงของจีนนะคะ ได้แก่ชาอูอีเหยียนจากภูเขาอูอีชานมณฑลฝูเจี้ยนค่ะ著名的花茶有茉莉花茶และชาดอกไม้ที่ขึ้นชื่อนะคะ ก็ได้แก่ชามะลิมณฑลฮกเกี้ยนค่ะ我们来看，按制作方法，茶可分为第一绿茶、红茶、乌龙茶、花茶。สำหรับสี่ชาชนิดแรกนะคะ ก็จะได้แก่ชาเขียว ภาพที่หนึ่ง หงฉา ภาพที่สอง อูหลงฉา ภาพที่สาม ควาฉา หรือว่าชาดอกไม้ภาพที่สี่ค่ะ และต่อมาถัวฉา ถัวฉานะคะ คือการที่นำชาไปแปรรูปและบีบอัดให้เป็นก้อนกลมค่ะ และสุดท้ายจ้วนฉา ก็คือชาที่แปรรูป แล้วไปบีบอัดให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ค่ะ第二，中国酒在中国有利可查之酒及饮酒历史有四千多年。สำหรับสุราจีนนะคะ โดยที่ประเทศจีน ระยะเวลาที่คนจีนมีการผลิตและดื่มสุรานะคะ ที่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีประมาณ สี่พัน กว่าปีมาแล้วนะคะ中国的名酒有很多，如茅台、五粮液和汾酒等。และสุราที่ขึ้นชื่อของจีนนะคะ มีอยู่มาก เช่น เหมาไถของมณฑลกุ้ยโจว อูเหลียงเย่ของมณฑลเสฉวน หรือว่าเฝินจิ่วของมณฑลชานซีนั่นเองค่ะ 主食。从地域上分，中国南部以种植水稻为主，因此南方人以大米为主食。中国北部以种植小麦为主，北方人以面粉为主。อาหารหลักของชาวจีนนะคะ โดยแบ่งตามเขตพื้นที่จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ ภาคใต้ของจีนจะทำนาปลูกข้าวเป็นหลักนะคะ ดังนั้นชาวจีนภาคใต้จึงบริโภคข้าวสารเป็นอาหารหลัก ส่วนทางภาคเหนือของจีนนะคะ จะปลูกข้าวสาลีเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นชาวจีนภาคเหนือนะคะ จึงบริโภคอาหารที่ทำจากแป้งสาลีเป็นหลักค่ะ中国人的风味，南方人爱吃甜食，北方人爱吃咸食。东边如山东爱吃葱，西边山西人爱吃醋。สำหรับรสชาติอาหารของประเทศจีนนะคะ คนพื้นเมืองนะคะ ได้กล่าวกันไว้ว่า ภาคใต้ชอบทานหวาน เหนือชอบทานเค็ม ภาคตะวันออกชอบทานเผ็ด และตะวันตกชอบทานเปรี้ยวค่ะ 中国的菜系主要的有八大菜系，依次为鲁菜、川菜、粤菜、闽菜、苏菜、浙菜、湘菜和徽菜。กลุ่มอาหารจีนตามพื้นที่ต่างๆนะคะ โดยหลักๆจะมีอยู่ แปด กลุ่ม โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง หลู่ช่าย เขตพื้นที่หลักนะคะ ก็คือชานตง ลักษณะเด่นจะเป็นอาหารทะเล กลุ่มที่สอง ชวนช่าย เขตพื้นที่หลักค่ะ อยู่เสฉวน ลักษณะเด่นนะคะ จะเป็นรสเผ็ด เปรี้ยว แล้วก็ใช้น้ำมันมาก กลุ่มที่สามค่ะ เย่ช่าย เขตพื้นที่หลักค่ะ คือกวางตุ้ง ลักษณะเด่นนะคะ จะเป็นการประกอบอาหารที่ใช้เครื่องปรุงมากและละเอียดในการทำค่ะ กลุ่มที่สี่ หมิ่นช่าย เขตพื้นที่หลักค่ะ ก็คือฮกเกี้ยนหรือว่าฝูเจี้ยนค่ะ ลักษณะเด่นนะคะ จะเน้นอาหารทะเล แล้วก็เน้นที่สีสันค่ะ กลุ่มที่ห้า ซูช่ายค่ะ เขตพื้นที่หลักจะอยู่เจียงซูค่ะ ลักษณะเด่นนะคะ จะใช้ความเข้มข้น แล้วก็มีความสด ความหอม ความกรอบ แล้วก็ความละเอียดในการทำค่ะ กลุ่มที่หกค่ะ เจ้อช่าย เขตพื้นที่หลักค่ะ คือ เจ้อเจียง ลักษณะเด่นนะคะ อาหารจะมีความหอมกรอบนุ่มและสดค่ะ กลุ่มที่เจ็ด เซียงช่ายนะคะ เขตพื้นที่หลักจะอยู่หูหนาน ลักษณะเด่นของอาหารประเภทนี้นะคะ ก็คือจะชอบใช้พริก มีรสเปรี้ยว รสเผ็ด มีความสดและความหอมค่ะ และกลุ่มสุดท้ายฮุยช่ายนะคะ เขตพื้นที่หลักจะอยู่อานฮุยค่ะ ลักษณะเด่นของอาหารประเภทนี้นะคะ ก็คือ ผู้ที่ทำจะชำนาญในการปรุงอาหารจากป่า อาหารจากทะเลและพิถีพิถันในเรื่องการใช้ไฟนั่นเองค่ะ
สำหรับเนื้อหาในวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ